สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยว 2 ที่นะครับ ก็คือ เนินหอมคาเฟ่นะครับ แล้วก็เขาใหญ่นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยผมก็เลยออกมาพักผ่อน แล้วก็ มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ เริ่มต้นที่ location แรกเลยนะครับ เนินหอมคาเฟ่นะครับ ที่จุดตรงเนี้ยคือผมเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการใช่ไหมครับ แล้วก็วิ่งมาที่เขาใหญ่เลยครับ ณ จุดคาเฟ่แห่งเนี้ยผมเคยเข้ามา 1 ครั้งแล้วนะครับ มา survey ดูสถานที่เนี่ยแหละครับ ที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ ลองดู ใน insert รูปภาพที่ผมทำไว้ให้นะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ เราไปเร็วเลยนะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เนี่ยเป็นจุด ที่ผมเคยมา ครั้งหนึ่งแล้วครับ ตอนช่วงที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ครับ ก็คือไปออกทริปกับเพื่อนๆในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็ครั้งนี้มันเป็นการเที่ยวกับครอบครัว มันก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศในการเดินทางเนี่ยครับ จะเต็มไปด้วยฝนเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมกับครอบครัวจะอยู่กันบนรถ ประมาณ 80% เลยครับ เลยไม่ได้อินเสิร์ตภาพสวยๆเนี่ย เพื่อมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่า สถานที่ต่างๆบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะไปอยู่ตอนช่วงท้ายคลิปเลย ว่าณปัจจุบันเนี่ยครับ เขาใหญ่เนี่ย เป็นยังไงบ้าง และที่คุณผู้ชมเห็นต่อจากนี้ก็คือเป็นเนินเดียวดายนะครับ ขึ้นมานะครับ มันเป็นจุดของค่ายทหารครับ คือภาพด้านล่างเนี่ยผมมองนะครับ ว่าถ้ามันไม่มีหมอกนะครับ คือมันสวยมากครับ สวยแบบเราเห็นไปถึงจุดด้านล่างเลยครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มันเห็นอะไรบ้าง แต่ตอนที่ผมถ่ายรูปเนี่ย แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย มันเป็นหมอกล้วนๆเลยครับ แทบจะไม่เห็นบรรยากาศรอบข้างเลย แต่ผมก็มองว่ามันเป็นจุดที่ ค่อนข้าง perfect อีกแบบนึงนะครับ เหมือนว่า เรามาเจอกับบรรยากาศที่ เป็นหมอกครับ เหมือนเราไปภูทับเบิกเลย บรรยากาศดีมากครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ย ก็คือครอบครัวผมก็อยู่ในรถใช่ไหมครับ ผมก็แอบลงไปถ่ายรูปมั่งถ่ายวิดีโอบ้าง เพื่อเก็บภาพและเก็บวิดีโอมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ มันอาจจะมีบางจุดนะครับที่มองแล้วเวียนหัวดูแล้วปวดหัวก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นมือใหม่จริงๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าครับและช่วงสุดท้ายนี้นะครับนี่คือรูปภาพครับที่ผมถ่ายไว้ในทริปนี้นะครับกับครอบครัวนะครับฝากกดติดตามช่องใน YouTube นะครับ Jane Story และแฟนเพจ Facebook นะครับอองฟองคาเฟ่ด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันทริปหน้าครับเพื่อนๆ